กราบสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับสำหรับมื้อนี้ทางช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและผู้ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ พ่อพี่น้องครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ พ่อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับกับผมมาพอกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆก่อนเที่ยงเป็นประจำทุกวันแบบนี้ซึ่งคลิปนี้นะครับกับผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆที่จะมาแจ้งให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาของเฮาให้ได้รับทราบนะครับสำหรับมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรและสำหรับพี่น้องที่เพิ่งจะเข้ามารับชมข่าวสารจากทางช่องของเฮานะครับหากยังบ่ได้กดไลค์กดติดตามก็กดเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางช่องของเฮาก็ได้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับสนับสนุนด้วยการมอบโทรศัพท์มือถือนะครับมาให้จำนวนหนึ่งเพื่อเอามามอบให้แก่พี่น้องที่เขามากดไลค์กดติดตามและแสดงความคิดเห็นนะครับซึ่งช่องของเฮานะครับก็จะแจกโทรศัพท์มือถือฟรีๆนะครับให้แก่พี่น้องต่อเมื่อช่องของเฮานะครับมียอดผู้ติดตามนะครับครบจำนวน ห้าแสน คนและหลังจากที่มียอดผู้ติดตามครบจำนวน ห้าแสน คนแล้วนะครับช่องของเฮาก็จะสุ่มตรวจนะครับหารายชื่อผู้ที่จะโชคดีที่จะได้รับโทรศัพท์มือถือเอาไปไว้ใช้งานนะครับบ่ว่าจะใช้เล่น ไลน์ เล่น Facebook เอาไว้ดูข่าวสารดีๆจากทาง YouTube หรือว่าจะเอาไว้ลงทะเบียนนะครับรับเงินเยียวยาต่างๆที่ทางรัฐบาลนะครับกำลังเร่งหามาตรการดีๆออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของเฮาอยู่เรื่อยๆนะครับ เว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เฮามารับฟังข่าวสารดีๆกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางเว็บไซต์มติชนออนไลน์นะครับสำหรับข่าวสารดีๆแบบนี้หากพี่น้องมีข้อสงสัยในรายละเอียดของข่าวนะครับเดี๋ยวกับผมนะครับจะวางลิงก์เอาไว้ที่รายละเอียดของคลิปและอีกทีนึงนะครับกับผมจะวางไว้ที่คอมเมนต์แรกเพื่อพี่น้องก็สามารถแตะลิงก์นั้นนะครับเพื่อเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนางสาวรัชดาธนาดิเรกในฐานะรองโฆษกประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้เปิดเผยว่าล่าสุดทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะครับได้เริ่มปล่อยสินเชื่อฉุกเฉินสำหรับครอบครัวเกษตรกรนะครับวงเงินรวมกว่า สองหมื่น ล้านบาทโดยจะมีการปล่อยกู้นะครับให้แก่เกษตรกรรายละบ่เกิน หนึ่งหมื่น บาทโดยบ่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับและคิดอัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับคงที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับหรือว่าเดือนละสิบบาทนั่นเองนะครับและปลอดการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยในหกเดือนแรกนะครับ และสามารถมีการแบ่งจ่ายนะครับเป็นรายเดือนรายสามเดือนหรือว่ารายหกเดือนได้นะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถยื่นกู้นะครับได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองห้าหกสี่ได้ที่ทางธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศได้เลยนะครับหรือสามารถยื่นกู้ผ่านระบบออนไลน์นะครับได้ที่ ไลน์ แอท บี เอ ซี Family หรือว่าสามารถสมัครผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ ซี ดอท อาร์ โอ ดอท ที เอช หรือหากมีข้อสงสัยนะครับก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่โทร ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า ห้า ได้เลยนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะครับคุณโยธนากรนะครับที่มีการโพสต์แจ้งนะครับใน Facebook ส่วนตัวเดี๋ยวเรามารับฟังคลิปบางช่วงบางตอนกันได้เลยนะครับ
คืบหน้าข่าวของผมโยคณากรคมประทีปวันนี้วันพุธที่ สิบ มีนาคมนะครับมาแจ้งข่าวดีให้รับทราบสำหรับพี่น้องเกษตรกรและครอบครัวเกษตรกรนะครับทางธกสนะฮะปล่อยกู้อีกรอบหนึ่งนะครับให้สูงสุดอยู่ที่รายละ หนึ่งหมื่น บาทดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนหรือเดือนละสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับกำหนดชำระคืนเนี่ยมีระยะเวลานานสูงสุดถึงสองปีหกเดือนนะแล้วก็ไม่ต้องใช้การค้ำประกันด้วยนะฮะแบ่งงวดชำระได้นะครับแต่แล้วแต่ตามที่ท่านสะดวกเลยว่าจะเป็นรายเดือนรายสามเดือนหรือรายหกเดือนก็ได้นะครับและสิ่งที่สำคัญเลยคือช่วงหกเดือนแรกหลังจากที่ท่านกู้ไปแล้วนะครับยังไม่ต้องผ่อนชำระนะครับจะไปเริ่มผ่อนในเดือนที่เจ็ดนะฮะปล่อยกู้แล้วนะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสามสิบมิถุนายนนะครับท่านใดสนใจติดต่อไปได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ของธกสนะครับหรือแอปพลิเคชันที่ผมขึ้นให้หรือไปสอบถามได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศครับ